มีปลาสวยงามอยู่ในท่อน้ำทิ้งมันจะมีได้ยังไงวะเพื่อนๆมีการแชร์ในโซเชียลกันมากมายเลยนะครับถึงปลาที่ถูกปล่อยลงในท่อน้ำทิ้งซึ่งผมก็ได้ลองไปที่ตลาดเพื่อไปดูให้เห็นกับตาว่ามันมีปลาจริงหรือเปล่าและปรากฏว่ามันก็มีจริงๆในคลิปวิดีโอนี้เราก็เลยจะไปจับปลาสวยงามจากท่อน้ำทิ้งมาเลี้ยงกันจากมือโลกนี้ต้องการเรียกหาปลาสวยงามที่อยู่ในท่อน้ำทิ้งผมมาช่วยแล้วอุจุนและ บางวันเนี่ยเขาจะเปิดเป็นตลาดปลานะครับแล้วมันจะมีพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยมาขายปลาเยอะมากแล้วปลาที่ตกเกรดหรือว่าปลาที่เขาขายไม่ออกบางตัวเนี่ยเขาจะมาปล่อยไว้นี่ทุกคนมาดูอันนี้คือท่อน้ำทิ้งนะปั๊บเราส่องมาเราเจออะไรอย่างแรกเลย
เออ นี่ไง เจอกุ้ง
อันนี้คือกุ้งอะไรนะ
เคฟิตปะ
แดงแป๊ดเลยแล้วก็เสียชีวิตแล้วนะครับทุกคนอุ้ยกระดองยังแข็งอยู่เลยนั่นแสดงว่าในคอมเมนต์เนี่ยเขาบอกว่าบางทีเขาเจอเต่าเขาเจอตะภาพด้วยนะตะภาพเผือกนะครับทุกคนซึ่งเต่าญี่ปุ่นหรือตะภาพเผือกมันมาเจอแบบนี้ไม่ได้นะเป็นเรื่องที่แบบ Amazing Thailand มาก
หาในธรรมชาติยากแต่ว่า
เนี่ย
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะอันนี้คือหอยเหรอ
เจอในท่อน้ำ
ไม่ใช่อันนี้ปลาทองอุ้ยหอยเต็มเลย
เออ
มันอุดมสมบูรณ์กับหอยมากแต่ว่า
โอ้โห
มันเป็นนรกสำหรับปลาทองมากเลยนะดูดิ สิ่งที่มันน่ากลัวนะครับในที่ตรงนี้คือไม่ใช่งูนะครับเพราะว่างูเนี่ยไม่อยู่แถวนี้แน่นอนมันคือปีเตอร์ปีเตอร์
พี่อูอะกลัว
โอเคเดี๋ยวเราจะลองเดินสำรวจก่อนเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรายังไม่ได้ไปซื้ออุปกรณ์ในการจับปลาหรือว่าเอามาเลี้ยงปลานะครับแต่ว่า
ตรงขาพี่เมนอะ
ฮะ
ไหน
ขาพี่เมนอะมีอีกตัวน่ะ
อ๋อนี่ไงนี่มีอีกแล้ว
อุ้ยตัวขาดครึ่งไปแล้วพี่
เน่าอีกแล้วอันนี้ปลาพันธุ์อะไรไม่รู้นะครับ
อุ้ยนี่นี่นี่อันนี้ก็ปลาทองอีกเหรอเนี่ย
ปูเหรอ
อุ้ยปลากัดปลากัดปลากัดยังไม่ตายด้วย
เออน่าจะใช่
ปลานกยุง
บอสบอสบอส ไอ้ช้าบอสเอาดิบอสบึ๊บบึ๊บบอสบึ๊บบอสบึ๊บ
กันหางนี้ไว้
ครับ
เฮ้ย
จะเอาไปเร็วไปนู่นไปนู่นแล้ว
พี่กลัวเอามือเข้าไปปั๊บแล้วแบบตัวปีเตอร์แบบ
เออ
ใหญ่ๆออกมาดิ ได้ไหม ได้ปะ
เย้ ไปแล้วช่องช่องอะไรก็ไม่รู้อะ
เออ
เฮ้ยตรงนี้มีซากโอ้โหอันนี้เป็นซากปลาหางนกยูงสีทองด้วยนะครับทุกคนครับแล้วเดินมาอีกจุดหนึ่งครับเพื่อนๆครับเราเจอซากอีกแล้วตรงนี้สองตัวนะแล้วก็มีหอยด้วยเห็นไหม
กองกันเลยอ่ะ แล้วแบบ
อันนี้อันนี้ตัวอะไรอ่ะโอ้
อันนั้นมันคือปลาไหลเขียว
อ่ะใช่เหรอ
ใช่
ปลาไหลเขียว
ปลาไหลเขียว
ตรงนี้มีหอยเชอรี่ด้วยเขามาไข่ไว้อะไรอ่ะ
ไข่หอย เฮ้ยเปิดเปิดเปิด
ปลาตัวเล็กมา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 ก
ไหน
เห็นไหมสีทองทองเนี่ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยน้อง
นี่ทำไมมันเล็กกระจิ๋วอย่างเงี้ยช้าช้าปึ๊บ
อุ้ยอุ้ย
เออจึ๊บ
เอาอีกเอาอีกอุ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
จึ๊บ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 ปึ๊บ
เฮ้ยได้
เฮ้ยเฮ้ย
นี่
ได้ด้วยได้ด้วย
โอ้โห
เออเออเออ
เอาแล้วหนึ่งตัว
โอเค
ตะกี้มันมีปลากัดด้วยอ่ะนี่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 
อุ้ยอุ้ยนี่นี่นี่ตัวนี้ใกล้ๆเลยเนี่ย
นี่ตัวนี้ก่อนตัวนี้เนี่ยตัวนี้เนี่ย
อุ้ยตัวนี้ตัวใหญ่ตัวนี้ตัวใหญ่
โอ้ตายแล้ว
อุ้ยตัวนี้ตัวนี้ดูดูอ่อนแรงมากเลย
โอ้เร็วมากอ่อนแรงก็ไปแล้วบอสไปแล้วเนี่ย
เมื่อกี้มันนิ่งอ่ะไปแล้ว
ดูดู
เอาคูณไปหมดแล้วน้ำอ่ะ
มันอยู่ไหนแล้วมันอยู่ไหนอะมันอยู่ไหนอะเข้าใจปะมันเราเราเรามืออะมันมันมันบึ๊บ
แล้วแล้วแล้วพื้นที่น้ำไม่ได้เยอะอุ้ยได้แล้ว
อ่า โอ้แต่ว่าลายไม่ค่อยสวยนะครับทุกคนครับเหมือนเป็นปลากัดที่แบบตกเกรดเลยเห็นปะ
ใส่เข้ามาเลย
ช่วยน้องไว้ก่อน
เออ โอเคสองตัวแล้วป้าอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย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 อันนี้ตัวใหญ่จัง
เฮ้ย อันนี้ตอนปลาอะไรอ่ะ
ปลาอะไรไม่รู้อุ้ยแต่ว่าสีม่วงตัวใหญ่ตัวใหญ่อันนี้ตัวใหญ่
สีเข้มไปแล้วไปแล้วไป
อุ้ยเร็วมากเร็วมาก
เร็วด้วยเร็วด้วย
แล้วครับพี่น้อง
อุ้ยได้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 
เอาได้ด้วย ไม่ไหวเข้ามือเลย
ได้ด้วยได้ด้วย
เฮ้ยทุกคนดูดิเขาอ่อนแรงมากเลยนะครับไม่รู้ว่าปลาอะไรนะ
ปลาอะไร
อุ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง
เฮ้ยสีเขียว
ตัวนี้ตัวนี้เสร็จแน่ตัวนี้เสร็จแน่
อ่า
เฮ้ย
โอ้อีกตัวหนึ่งครับผม ตรงนี้มันเป็นสามแยกแล้วนะครับเพื่อนครับตัวครับ
ฮะ
อะไรนะ
ปลาสวยสวยปลาสวยสวยเอา
นี่ไงดูนี่ดูนี่
มีน้องหอยกำลังกินด้วย
ปลาตัวใหญ่มากสีขาวเลยนะครับทุกคนแต่ว่าตัวนี้น่าจะเสียชีวิตนานแล้วนะ เราไม่เจอแบบว่าพวกปูพวกกุ้งที่ยังมีชีวิตเลยอะไร
ตัวใหญ่ปลาคาร์ฟตัวใหญ่
ปลาอะไรนะ
ปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟเลย
ไหน
ตัวใหญ่มันอยู่ในนี้
กุ้งกุ้งกุ้งอุ้ยกุ้งทองตัวนี้แพง
โอ้เอาพวกมาให้ได้นะ
มามาน้องนิ่งแล้วเฮ้ย
เออนั่นแหละ
อุ้ยอุ้ยสีสวยมาก
แล้วแล้วไหนอ่ะปลาคาร์ฟอ่ะ
มันอยู่ข้างใต้นี้มันอยู่ข้างใต้นี้มันอยู่ใน
มีอีกไหม
โอ้เหม็นมากไอ้เหี้ยกลิ่นขี้ใครวะเนี่ย
นี้
กินแบบกินแบบให้จินตนาการว่าคุณกำลังดูดขี้ดมขี้ของใครสักคน
นี่เขี่ยด้านออกมา
โอ้แต่ ลึกมาก
เฮ้ย
ผมบอกแล้วผมบอกแล้ว
เฮ้ยบอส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 ไม่ใช่แล้วอุ้ยมันมาได้ยังไงบอส
ผมบอกแล้ว
บอสมันมาได้ยังไง
แล้วเราไม่ได้ปล่อยด้วยเราไม่ได้เฟกด้วยอันนี้พูดจริงพี่จับยังไงก่อนอันดับแรกอะ
เอาเอาเอาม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 าจับได้จับได้พี่จับได้ แป๊บนึงลูกลูกหนึ่งหนึ่งแป๊บนึงลูกตัวมันใหญ่จับง่ายมาก
เออเออเออ
ตัวมันใหญ่จับได้ง่าย อุ้ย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 
อุ้ยน้ำน้ำน้ำเพิ่มน้ำเพิ่ม
น้ำน้ำทำยังไงอะทำไมเขาปล่อยขนาดนี้ผมไม่เข้าใจว่ามันสวยเลยมันตกยังไง
ใช่
ปล่อยทิ้งเหรอ
ใช่ครับเขาปล่อยทิ้งแม่
เขาปล่อยทิ้งมันมันอยู่ในท่อครับ
เอาไปเลี้ยง
ใช่ครับเดี๋ยวเอาไปเลี้ยงครับมีอย่าง
ไม่ใช่ครับพวกผมช่วย
อุ้ย
นี้เลยอ่ะแม่แม่ดูสิ คือมีแต่สัตว์สปีชีส์เอเลี่ยนต่างประเทศแบบอยู่
ตอนแรกผมเฮ้ยอะไรส้มๆคิดว่าปลาทองพอดูดีมันเป็นปลาตัวเนี้ย
โอ
โอ้โห้
โอ้ลูกปลาลูกปลา โอ้ my god
โอ้โห
โอ้ my god
ทีเดียว
โอ้ my god บอสบอสโอ้ my god โคตรเยอะลงไปก่อน
โอ้ มันมันมันเยอะจังอะ
ตอนแรกคิดว่าจะเจอแค่สปีชีส์สองสปีชีส์ปรากฏว่า ผมเจอปลาคาร์ฟในท่อพี่ ดูดิ Amazing Thailand ไหมครับพี่ดู
ตัวใหญ่ๆนี่เหรอ
นี่ดู react คนที่เดินผ่านไปผ่านมายังขนาดนี้พี่ดูดิผม
ใช่ครับ มีไหมมีไหม
เมื่อกี้ผมไปถามคนแถวนี้มาว่าปกติอ่ะมันเป็นแบบนี้ประจำไหมเขาจะบอกว่ามันจะเป็นบางช่วงบางช่วงที่มันมีตลาดแล้วก็
อ๋อ
แล้วแต่ว่าพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเขาจะปล่อยไปเยอะมากน้อยแค่ไหนหรือว่าหลุดมากน้อยแค่ไหนเขาบอกว่าบางตัวมันไม่ได้ปล่อยมันกระโดดออกมาแล้วก็ลงท่อระบายน้ำก็มีนะครับ
อุ้ยสีม่วงสีม่วงโอ้สีม่วง
อ่ะเอานี่ สีเดิมมา
เออ
พี่
ฮะ
ตรงนี้กินอย่างเน่าเน่ามากๆ
ไม่ตรงนั้นมันเป็นท่อน้ำทิ้งหรือเปล่า
โอ้โห อุ้ยอุ้ยเร็วมากเลยอ่ะ
ผมได้มาสองตัว
พูดเร็วมากโอ้
จริงเหรอ
ตัวได้มาสองตัว
บอลบอล บอลไม่ได้มาสองตัว
กะละมังกะละมังอยู่ใส่
ปลาบอลเนี่ยบอลได้ตัวส้มมาสองตัว
น้ำส้ม
ตัวอะไรปลาอะไรเนี่ยพันอะไรก่อน
เออ
ไม่ใช่ปลาคาร์ฟนะพันอะไรเนี่ยเฮ้ยตัวมันเลียวเกินไป
อุ้ยตัวใหญ่พี่ปลาดุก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 
จริงเหรอเออดึงออกเลย
หนักไหม
ประกัดใช่ไหม
มีทั้งปลาดุกแล้วก็ปลาอะไรเนี่ยไอ้สีม่วงเนี่ย
ประกัด
เนี่ยเนี่ยปลาดุกพี่ก้อนเห็นไหม
ประกัด
เห็น
เนี่ยอันนี้คือปลาดุกอ่ะปลาดุกยังมีอ่ะ
เต็มเลย
โอ้โหอยู่กันเป็นฝูง
เอออุ้ยอุ้ยอุ้ยสีฟ้าสวยโอ้
อันนี้อันนี้ crayfish ยักษ์นี่คือซากกุ้ง crayfish เพิ่งเสียชีวิตเลยดูตาสดๆร้อนๆเลย
ตายังใสๆอยู่
อุ้ยพี่ชอบกินกุ้ง
เออไอ้
เอาไหมล่ะ
อันนี้กินไม่ได้
พี่เมย์ อะไรพี่เมย์
แล้วเขาเทมาเป็นคอกเลยยังไงวะ
ชับ
อ่า
นี่ได้อีกแล้วตัวหนึ่ง
กระมังกระมัง
เอาหน่อย
โอ้โหโคตรเร็ว
อ้าย
ไป
เหม็นมากตรงนี้เหม็นมาก
เหม็นกุ้งเน่าหรือเปล่า
ตรงอุ้ยเหม็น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  เหม็นมากเอาพี่เขาพี่เขาอีกสองตัวทำไมไอ้สองตัวนี้มันเอาเรื่องจังวะ
ได้แล้ว
นี่โดนไปหนึ่งตัว
เออ อีกตัวเดียวตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายตรงนี้หมดแล้ว ตัวสุดท้ายครับเพื่อนๆอาจจะช้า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 หนึ่งสอง
ทำสมาธิ
ไป
อ่า
ได้แล้ ว
ยอด
นี่นี่
ฮะ
อุ้ยสีชมพู
อุ้ยตัวนี้สีชัดมากโอ้
อุ้ย ใจเย็นๆนะลูกใจเย็นๆเอออุ้ย
เอ๊ะอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆใจเย็นๆมาช่วยครับไปไปย้ายบ้านกันย้ายบ้าน
เฮ้
อุ้ยตัวนี้โอ้ตัวนี้สีสวย
ย
ตรงนี้สีอะไร
สีชมพูของพี่
อันนี้พี่เมย์จะเลี้ยงเหรอ
พี่จะเลี้ยงตัวนี้
จุ๊บสักทีหนึ่ง
เลี้ยงเหรอเจี๊ยบเจี๊ยบว่า
ทุกคนแล้วสังเกตนะกุ้งเนี่ยตายง่ายสุดเพราะว่าที่เราเจอมาไม่มีตัวไหนรอดเลยกุ้งอ่ะ
ใช่เพราะปกติกุ้งเขาจะอยู่แบบน้ำที่มันแบบว่าใสๆบริสุทธิ์แต่ถ้าเกิด
กองสะอาดสะอาดอย่างเงี้ย
ถ้าเกิดเน่าปุ๊บแป๊บเดียวคือเสียชีวิตเลยอันนี้กุ้งจริงๆกุ้งเลี้ยงยากมากตอนนี้นะครับเดี๋ยวประมาณนี้พอนะครั้งหน้าเดี๋ยวเราจะเอาจริงเราจะอุปกรณ์แบบเอาไว้จับปลาเอาแบบพวกที่จับใช่เดี๋ยวเราไปหาตู้ปลากันก่อนดีกว่าไหมเพื่อนๆ
เราจะพร้อมกว่านี้
ไม่ไม่คราวหน้าพี่สั่งปิดตลาดเอาน้ำออกหมดเลย
แล้วไล่ไล่รีดเหรอ
เอาน้ำ ใช่ไล่รีดเอาปลามาให้หมด
เฮ้ยแต่มัน Amazing มากโคตร Amazing แบบ
นี
ผมยัง่ตื่นเต้นอยู่เลยมันเป็นไปได้ยังไงเจอปลาคาร์ฟยักษ์ขนาดนี้อยู่ในท่อ
ไม่คิดจะเจอเลยอ่ะ
โอเคครับทุกคนครับเดี๋ยวเราจะมาสร้างบ้านให้กับน้องๆที่สมาชิกใหม่ของเราที่มาจากท่อน้ำทิ้งกันนะครับ
เอาแบบนี้เอาแบบนี้เอาแบบนี้
โอ้โห
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาน่ารักน่ารักน่ารัก
เอาอย่างนี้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 เอาหมดเลยอันนี้ก็โคตรสวยนะทุกคนดูดิ
อุ้ยมันเลิศมาก
อันนี้พี่เขาทำแบบว่าปลูกต้นไม้น้ำมันสวยมากนะครับจะเอาแบบ built-in แบบว่าเล็กๆน้อยๆเพราะว่าปลาที่เราได้มาตัวเล็กอยู่แล้วส่วนปลาคาร์ฟที่บอสเจอเดี๋ยวเราจะไปอารมณ์ไหนนะบอสเรา
กับน้องมั่งมีสีสุข
เออ
ปลาคาร์ฟที่เราเคยช่วยมานะครับเราไปนี้ไปด้วยเลยไหม
เอาไปด้วยเลยพี่จะได้สวยๆเลย
เออมา
เอาอันนี้ด้วยเอาอันนี้ด้วยโอ้
อันไหน
เนี่ย
โอ
มันก็เต็มตู้แล้วไหมพี่เมย์
้ อันนี้จะเอาไปเลี้ยงปลาทะเลเหรอ ที่พวกเรานะ
หามาให้น้องหน่อยได้ไหมเอาอันนี้
อันนี้เหรอ
ได้
เอาไปทำไม
น่ารักมากเลยน้องคงชอบแน่เลย
โอ้ยตรงนั้นก็สวยตรงนี้ก็สวยพี่ก๊อตมาดูดิ
อุ้ยอันนี้มันเป็นกรอบเลยอ่ะ
อันนี้คือแบบว่าให้เขาแบบลอดอุโมงค์ได้นะครับเล่นน้ำด้านล่างก็เป็นภูเขาเหลียนซานนะอันนี้ป่าดงดิบบอกบอสไว้ก่อนนะว่าหนึ่งในเจ็ดสิบล้านคนประเทศไทยนะจะมีคนที่เห็นปลาคาร์ฟในท่อระบายน้ำอ่ะผมว่าแค่มันคนเดียวนี่แหละเฮ้ยในชีวิตอ่ะ
แก๊กเลยแก๊กเลย
นึก นึกว่าญี่ปุ่นน่ะน้องๆ
ใช่มันยากมากที่เจอปลาคาร์ฟในท่อน้ำทิ้งเข้าใจป่ะ บ้านใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราลงน้องเลยไม่ต้องไปอยู่ในท่อแล้วนะลูกนี่เดี๋ยวไป
อุ้ยสวยมากเลย
อุ๊ยสวยมากเออ
สวย
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
สีโคตรสด
ไปอีกลูกไปอีกไป
นี่มาแล้ว
มีอีกมีอีก
นี่อุ้ยเรืองแสงเฮ้ยทำไมมันเรืองแสงด้วย
โอ้โห เออ
นี่มีน้องกุ้งด้วยนะดูดูดู
เอ้ย
กุ้งทองกุ้ง
ดู
เอ้ยตัวเล็ก
ทองเห็นปะ
กุ้งนายอยากจังไงหนูไม่มีคู่กับเขาเลยหนูอยู่ตัวเดียวเลยนะน้องกุ้งเนี่ยอันนี้จะเป็นกลุ่มปลาเล็กด้วยนะครับเนี่ยอันนี้ผมไม่รู้ว่าปลาพันธุ์อะไรบ้าง
โอ้เยอะมาก
เราลูกปลาน้อย
นี่เรามีปลากัดด้วยนะ
เออมีสองตัวเอาให้เพื่อนๆดูหน่อย
งา
จริงๆเราเจอปลากัดเยอะมากเลยนะเนี่ยอันนี้เป็นปลากัดตกเกตนะครับแล้วก็ที่จริงเขาใช้เป็นเหยื่อปลาไหลงูอะไรเงี้ยที่มันกินปลากัดตัวเล็กๆหรือว่าปลาตัวเล็กเป็นอาหารนะเขาจะใช้ปลากัดพวกเนี้ยไปเป็นอาหารนะครับ
อ๋
ไม่เป็นไร
นี่แหละ
อ
เจอเราแล้วเราจะเลี้ยงเอง
ใช่ ใช่อันนี้ก็จะเป็นที่ให้อาหารปลาอัตโนมัตินะครับเพื่อนๆครับ
ใส่ไปทั้งถุงเลยอ่ะ
นี่อ่ะสมมุติเราใส่ไปทั้งถุงนี้ปั๊บ
ไม่พอ
นี่นะครับ
เอาเป็น
ว้
ประมาณครึ่ง
แซลมอนไม่ใช่เหรอ
า
ใช่แล้วก็ปิดแล้วก็พอเราตั้งเวลานะครับมันจะมีสิบสองชั่วโมงกับยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับเราจะตั้งได้เลยว่าเราเนี่ยจะให้อาหารปลาตอนไหน
ว้าวล้ำจังเลย
เลิศ
เฮ้ยมันหมุนแล้วอ่ะมันหมุนแล้วอ่ะหมุนแล้วอ่ะเดี๋ยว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 มันหมุนแล้วอ่ะคือถ้าเกิดเราปิดอยู่อย่างนี้นะครับมันจะให้อาหารไม่ได้ผมจะปรับประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูนะว่ามันจะให้อาหารประมาณไหนผมประมาณครึ่งหนึ่ง
สามกึก
โอเคผมจะติดตั้งไว้ตรงนี้นะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราไม่มีเวลามาดูแลน้องนะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าอาหารถ้าเกิดเรากดติดตั้งแล้วทุกๆยี่สิบสี่ชั่วโมงหรือสิบสองชั่วโมงอาหารจะทำงานยังไงนะกดปั๊บ
โอ
หมุน ต้รงนี้ตรงนี้ตรงนี้
อุ้ยเหมือน
กันละกันละ
คราวนี้แล้วมันจะลงมาเยอะไหมอ่ะ
สุ่มหวยหรือเปล่าเนี่ย
เชียร์
ชิบหายแล้ว
ชิบหายแล้วเดี๋ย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 ว
คือ ครึ่งหม้อเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวทำยังไงทำยังไงดีอะ
ตักออกที่ตักที่ตักพี่เบย์ที่ตัก
ตักตัก
ที่ตักมาเอาที่ตักมา
โอ้ย
โอ้ตายแล้วเอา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 กำลังอะไรมาหน่อย
ถุงเอาถุง
โอเคที่แสดงว่าเราต้องตั้งไว้แบบ
เออ แก๊กแค่แก๊กเดียวปะ
กึกเดียวพี่กึกเดียวเลย
ใช่งั้นอูตั้งทุกๆยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วกัน
อุ้ยน้องลูกกินใหญ่เลย
ของเสียบของเสียบมากบักรายเลยครับผมโอ้ย
เอ้ยกิน
มันมันลอยลงไปอ่ะ
ทุกอย่างสถานการณ์สงบแล้วนะครับทุกคนอาหารปลาออกไปแล้วนะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยมันจะมีที่กรองน้ำอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆครับก็จะทำให้น้ำใสสะอาดนะครับแล้วก็จะมีออกซิเจนนะฮะทุกคนนะแต่ว่าเดี๋ยวต้องไปต่อปลั๊กสามตาตอนนี้มันไม่พอนะครับตรงนี้จะเป็นตัวไฟนะครับ ยู วี ให้น้องนะตอนนี้น้องกำลังประหม่าตื่นเต้นอยู่นะครับบ้านใหม่ก็ไปหลบอยู่ใต้น้ำนะครับเวลาปลามัน panic นะครับไปหาที่หลบใต้ต้นไม้อะไรอย่างนี้นะ
เออใช่
โอเค อันนี้ อันนี้อันนี้ใครหา
อัน วัดหา
วัดเก่งเลย
เย้
ตัวนี้เนี่ยเป็นปลาคาร์ฟมีตำหนิมากๆนะครับทุกคนลองดูที่คลิปด้านหลังเห็นไหมด้านหลังเห็นปะผมไม่รู้มันแหว่งหรือเปล่านะครับไม่รู้ว่าเป็นปลาคาร์ฟหางยาวหรือเปล่าถ้าเกิดปลาคาร์ฟหางยาวมันจะแบบว่าสวยมากด้านซ้ายจะมีครีบสองครีบทุกคนสังเกตไหมครับแต่ว่าด้านขวาเนี่ยมีครีบเดียวผมคิดว่าเขาน่าจะเป็นปลาที่มีตำหนิแล้วก็ตรงหัวเนี่ยมีรอยเห็นไหมเหมือนมีหัวหัวแตกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ลายอาจจะไม่ได้สวยมากหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับมันเลยกลายเป็นว่าเป็นปลาคาร์ฟที่มีตำหนิเขาก็เลยอาจจะปล่อยทิ้งท่อระบายน้ำหรือไม่แน่เขาอาจจะกระโดดออกมาจากบ่ออะไรสักอย่างหนึ่งผมไม่รู้นะเพราะว่าแล้วก็คุยกับเขาไม่รู้เรื่องแต่ว่าผมมีคนคุยรู้เรื่อง
ใครอ่ะ พี่เหรอ
<laughs> พ่อ
พ่อ
อะ
พ่อ
พ่อ พ่อ
พ่อมันว่าไงมันว่าไง
มันบอกว่าขอบคุณมากนะคะที่เลี้ยงผม
อ่า
น้องบอกอย่างนี
หล่ะเขาเขาเขามาในอยู่ในท่อได้ไง
้ น้องบอกว่ามาเล่นน้ำเฉยๆแต่ว่าป๊าป๊ามาเจอเลยใช่
อ้าวเหรอ ผมว่าถ้าเกิดเราเดินดูดีๆเราอาจจะเจอตัวอะไรที่เราแบบไม่คาดคิดได้อาจจะมีแบบพวกเต่าอย่างที่บอกไปหรือว่ากุ้งชนิดต่างๆนะครับเราก็ต้องไปดูกันอีกทีสำหรับวันนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เป็นกำลังใจให้น้องๆนะครับก็เป็นอีกหลายกลุ่มชีวิตที่รอดชีวิตมาได้นะครับเราก็จะเลี้ยงให้ดีที่สุดนะครับทุกคนครับมีประกาศด้วยสองตัวนะครับอย่าลืมน้องนะสำหรับวันนี้ครับสุดสลายบ๊ายบายจ้า โอ้ย ฝากกดติดตาม และกดกระดิ่งด้วย เอาไปอยู่ด้วยกันนะเดี๋ยวพ่อบอสดูแลนะไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัวโอ้ยตื่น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 
ตื่นเต้นเลย
โอเคโอเคโอเคไม่กวนก็ได้ครับ